Welcome to พัทยา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's MeApple ฉันเอง Apple นะคะ วันนี้ Apple พาเพื่อนๆมาหาดลับที่พัทยานะคะ นาเกลือซอย สิบแปด นะคะเนี่ยเพื่อนๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นยามเช้านะคะ ยามเช้าตอนนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดโมงนิดๆนะคะเจ็ดโมงเช้านะคะแอปเปิลตื่นเช้ามากแล้วเพื่อที่จะพาเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ เมื่อวานนี้มาแล้ว อากาศร้อนมากแล้วน้ำทะเลมันลงมันก็เลยไม่ได้วิวสวยๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ วิวสวยมากเลยนะคะ วิวสวยจริงๆเลยนะคะ